สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้เป็นเมนูตามคำขอนะคะ มีน้องขอผัดเปรี้ยวหวานเข้ามาค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ มีเนื้อหมูนะคะ ใครชอบทานอย่างอื่น ไก่กุ้งปลาหมึกอะไรก็ตามใจค่ะ มะเขือเทศค่ะ แตงกวา หอมหัวใหญ่ พริก สับปะรดนะคะ ทุกอย่างหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ มาดูเครื่องปรุงกันค่ะ ซอสมะเขือเทศ น้ำตาล น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็กระเทียมสับนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง พอน้ำมันร้อนแล้วก็ตามด้วยกระเทียมของเราค่ะ ผัดจนได้กลิ่นหอมของกระเทียมนะคะ กระเทียมเริ่มหอมแล้ว ใส่เนื้อหมูของเราลงไปค่ะ ผัดจนกว่าหมูสุกนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วใส่ผักทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดจนกว่าผักจะสุกนะคะ พอผักทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะ ปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำตาล แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำลงไปได้นิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันนะคะ
โอเคนะครับ มาอืม นี่ต้อง all in one นะครับ เนื้อสับปะรด แตง แล้วก็มะเขือเทศ มา นี่ อืม นึกถึงบาร์บีคิวเลยอ่ะอืมอร่อย แจ่มอืม ตามด้วยข้าวอืม เยี่ยม <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบาย เย่